นี่คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ก็ เคลมสินมั่นคงยังไม่ได้นะฮะ แล้วถ้าเป็นฝ่ายผิดด้วยเนี่ยนะก็ ต้องรับผิดชอบของคู่กรณีด้วย เห็นไหมครับถ้าสมมติว่าเรา รอประกันบริษัทที่จ่ายไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวเรานะแค่รถเรานะฮะ คู่กรณีเราด้วยนะถ้าเราเป็นเกิดว่าเหตุที่เกิดขึ้นต้องเคลมแล้วเป็นฝ่ายผิดเนี่ย คือจ่ายไม่ได้ก็ นั่นแหละครับกระทบหมด สุดท้ายก็คือเรื่องเงินนะครับผม เรื่องเงินเรื่อง cash flow ที่มันไม่สามารถที่จะ จ่ายออกมาได้หมุนเวียนออกมาได้ อย่างสะดวก แบบสถานการณ์ปกติ และตอนนี้ก็มันเป็นช่วงอยู่ระหว่างรอด้วยนะฮะ ว่าจะ อยู่หรือจะไป ถึงอยู่ ผมก็ว่า ก็ใช่ว่าจะ จ่ายหนี้ได้ง่ายๆ เพราะว่ามหาศาลเหมือนกัน ทั้งเจอจ่ายจบทั้งรถยนต์นะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะเพื่อ กระจายความเสี่ยงจัดการความเสี่ยงของเราที่เราแบกรับไว้อะ เราซื้อประกันกับบริษัทที่จ่ายสินไหมไม่ได้ ไม่ได้รับความสะดวกอู่ไม่ได้รับซ่อม อาจจะรับแต่ต้องสำรองจ่ายแล้วต้องไปทวงหนี้ทวงหนี้ก็ไม่รู้จะจ่ายได้หรือเปล่า ถ้าถูกถอนใบอนุญาตก็ยาวครับผม ไอ้หนี้ที่จ่ายไป ชีวิตยากลำบากกว่าคนที่ไม่มีประกันอีก ถ้าคนไม่มีประกันชนโอเคเราเจ็บชนเองเจ็บเองจ่ายเองจบ นะครับ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ ชนเองจ่ายเอง เอามาตั้งเบิกเอง แล้วก็ไม่ได้เองด้วย รออีก เกิดไปกบว.ก็ต้องไปทวงต่อที่กบว.อีก มันสร้างความยุ่งยากให้กับชีวิตอย่างมาก สถานการณ์แบบนี้นะฮะ แค่ซื้อที่ใหม่จบเลยครับเราไม่ต้องไปคิดมาก มีให้ทั้งแบบผ่อน เงินสดหารจำนวนเดือนครับไม่มีดอกครับผมมีโบรกเขารับผ่อนนะ แล้วยังมีบริษัทมารับแมทเบี้ยในราคาเดิมความคุ้มครองเดิมให้เราอีก นะครับ ไม่ ต้องคิดเยอะครับผม ทำที่ใหม่ เพื่อความสะดวกของชีวิตเรานะครับ ฝากความหวังไว้กับที่นี่ไม่ได้ครับไม่ได้เราไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีแต่สถานการณ์มันไม่ได้จริง นะครับ และคปภ.ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากอยู่แล้วนะฮะตอนนี้รออย่างเดียวครับ รอ ถ้าเขาหาเงินมาไม่ได้ ก็เป็นไปทางเดียวครับที่ จะต้องเกิดขึ้นก็คือรัฐมนตรีคลังต้องเซ็น สั่งดำเนินการถอน ใบอนุญาตแล้วคปภ.ก็ดำเนินการ ตาม รัฐมนตรีคลัง เซ็นลงนามมา ประมาณนั้น และกบว.ก็ เข้ามารับช่วง ชำระบัญชี ส่วนทรัพย์สินนั้น ก็กบว.ก็ต้อง เป็นผู้ จัดการนะครับ เพราะเขาต้องรับผิดชอบชำระหนี้ประมาณนี้ ส่วนตัวเรา ไม่จำเป็นต้องรอใครครับซื้อที่ใหม่ ซื้อที่ใหม่ครับถึงแมทเบี้ยไม่ได้ก็ต้องหาเบี้ยที่อื่นซื้อครับผม ติดจะ3 บวก 2 2 พัด3 พัดอะไรก็ได้ ถ้ารถใหม่ก็ชั้นหนึ่งได้ครับไม่สะดวกเงินก้อนก็ผ่อนแค่นั้นเองครับเพื่อ เกิดเหตุแล้วบานปลาย ยิ่งกว่านี้อีก ถ้าเราผิดด้วยนะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับผมเราตัดสินใจเลยนะครับ นะฮะอย่าไปรอครับผมแล้วก็ ทำแล้วเนี่ย ถ้าสามารถที่จะดำเนินการประสานงานขอยกเลิกกรมธรรม์ได้ก็ยกเลิกครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็รอครับผมคปภ.เขามีมาตรการอะไรออกมาเราก็ดำเนินการรักษา สิทธิผลประโยชน์เรานะครับ ถ้ากรมธรรม์เรายังมีมูลค่าเราก็ตาม ไปทวงคืน ไปขอคืน ครับผม แต่ถ้าใครจะย้ายอันนี้ก็ไม่ว่ากันครับรอคปภ.ดำเนินการแต่ระหว่างนี้ก็ต้องขับรถอย่างระมัดระวัง นะครับ เกิดเหตุก็ไม่มีใครช่วยรับผิดชอบต้องจ่ายเอง นะครับแล้วก็ไปทวงหนี้เอานะฮะ ประมาณนี้ อย่างคอมเมนต์นี้เลยครับ ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดอ่ะเราต้องรับผิดชอบคู่กรณีด้วยก็ยิ่งคู่กรณีเราก็ เดือดร้อนไปด้วยนะฮะ อันนี้นะครับ แต่ก็ถ้าคู่กรณีมีประกันของตัวเองก็โอเคเบิกไปอ่อน ของเขาไปก่อนชั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้อ่ะ หรืออะไรก็ตามเขาก็เบิกของเขาได้แต่ว่า สุดท้ายแล้วบริษัท เขาก็ต้อง มาไล่บี้เอาอยู่ดีนะครับกับบริษัทประกันที่เราถือ ถ้าเขาไล่บี้กับบริษัทประกันที่เราถือไม่ได้อีกไอเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปไล่ต่อกบวหรือจะมาไล่ต่อที่เราเพราะเราเป็นคนผิด นะฮะ มันก็เป็นการรับช่วงสิทธิ์ไป นะครับ โอ้อีลุงตุงนางนะฮะยังไงก็ทำที่ใหม่ครับสบายใจหาคนรับผิดชอบไว้ก่อน นะครับหาคนรับผิดชอบแทนเราไว้สบายใจสุดนะครับเรื่อง ประกันเนี่ย มันก็ มีคนรับผิดชอบเรื่องเงินให้เราเท่านั้นตัดสินใจเลยครับ สนใจแมทเบี้ยสนใจ ขอราคาเบี้ยประกันนะครับ ทักทายเข้ามา นะครับ ทักทายเข้ามานะครับส่งหน้า เล่มรถนะครับกับ หน้ากรมธรรม์เดิมนะครับผมแล้วผมดำเนินการให้ ครับผมแล้วถ้าแมทเบี้ยอายุรถต้องไม่เกิน15ปีขึ้นไปนะครับ ต้องไม่เกิน15ปีนะฮะเขาถึงจะแมทให้แต่ถ้าเกินก็โค้ดราคาปกติครับผมให้เราเลือกดู นะครับจะทำชั้นไหนก็ว่ากันไปนะครับผม ติดตามข้อมูลข่าวสารครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตครับผมสวัสดีครับ